ฟังกันชัดๆเรื่องของภาษีและพรบที่คนใช้รถต้องเข้าใจปี 69 พร้อมแนะนำจากคลิปเรื่องการต่อพรบอัปเดตปี 69 ว่าจะมีการยกเลิกกระดาษแบบนี้ หลายคนยังเข้าใจผิด หลายคนก็ยังมีความวิตกกังวล วันนี้ครูตั๋งมาอธิบายพวกเราเพิ่มเติมให้เข้าใจตรงกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวภาษีนะครับ มันจะเป็นแผ่นป้ายแบบนี้บางคนเรียกว่าป้ายวงกลม อันนี้ต้องทำแบบเดิมติดแบบเดิมตามกฎหมายต่อแบบเดิมได้เลยนะครับ ตัวนี้ถ้าหากสูญหายสามารถไปขอใหม่ได้ที่สำนักงานขนส่งใกล้บ้าน หรือระหว่างนั้นสามารถใช้แอปพลิเคชันของขนส่งทางรัฐเป๋าตังแสดงต่อเจ้าหน้าที่เพื่อป้องกันการโดนปรับได้ และภาษีไม่ควรขาดเกิน 3 ปี จะต้องขอจดทะเบียนใหม่ได้ป้ายทะเบียนใหม่ มีค่าปรับย้อนหลังด้วย ทีนี้มาพูดถึงตัวพรบที่เราพูดถึงกันนะครับ มันจะเป็นประกันภาคบังคับ เป็นกรมธรรม์แบบนี้กระดาษแบบนี้ เมื่อก่อนเราไปทำก่อนที่เราจะไปต่อภาษีเนี่ย เราจะต้องทำตัวนี้ก่อน และจะได้กระดาษมาหรือเป็นหางเพื่อนำไปต่อภาษี ปัจจุบันนี้ถ้าหากใครไปทำแล้วยังได้อยู่ก็ไม่เป็นไรปกติใช้ได้ แต่ถ้าหากไม่ได้มาไม่ต้องตกใจสามารถไปต่อได้ เพราะว่าข้อมูลของพรบจะลิงก์เข้ากับขนส่งไปตามทะเบียนรถนะครับ สามารถไปต่อภาษีได้เลยนะครับ และถ้าหากใครที่วิตกกังวลไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอีเมล สามารถแจ้งผู้ขายหรือเจ้าหน้าที่ที่จะทำพรบให้เราเนี่ยปริ้นเอกสารแบบนี้เอามาพกติดรถเอาไว้ได้เหมือนเดิมนะครับ เรียกว่าทำแบบเดิมได้นั่นเอง แต่ถ้าหากเกิดว่ามันสูญหายเวลารถชนหาไม่เจอ ไม่มีเอกสารพรบสามารถโทรไปเช็คโดยตรงได้ที่เบอร์ 1186 นะครับ แจ้งทะเบียนรถเขาก็จะบอกมาเลยว่าคันนี้ใช้สิทธิ์พรบได้หรือไม่มีพรบหรือไม่นะครับ เป็นการสะดวกเป็นการรวบรวมฐานข้อมูลนั่นเอง ก็เลยจะมีการปรับปรุงก็คือยกเลิกการให้กระดาษแบบนี้แล้วนะครับ จะเอาข้อมูลเข้าในระบบทั้งหมดและอยากจะแนะนำผู้ใช้รถเพิ่มเติมเวลาที่เราไปจัดทำพรบแนะนำให้แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าให้หมดอายุพร้อมกับวันหมดอายุของภาษี จะได้ง่ายต่อการต่อง่ายต่อการตรวจเช็คด้วย คนที่อยู่ตามต่างจังหวัดหรือไม่มีโทรศัพท์ใหม่ๆ ไม่มีอีเมล ไม่ต้องกังวลนะครับ ขับแบบเดิมใช้แบบเดิมที่สำคัญคือภาษีห้ามขาดพรบห้ามขาดนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาเวลาที่เกิดเหตุเวลาที่เจอด่านนั่นเอง ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ